สวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวเกษตรบ้านบ้าน channel นะครับ มื้อนี้สิมาแชร์ประสบการณ์การปลูกพริกไทยครับ ปลูกพริกไทยไว้กินในครัวเรือนครับบ่ต้องไปปลูกใส่เสาครับ นี่ปลูกแอบข้างต้นบักม่วงเลยนะครับ นี่อายุสี่เดือนแล้วครับกำลังเริ่มเลื้อยครับกำลังแตกยอด นี่เป็นพริกไทยพันธุ์ ซีลอนนะครับ พริกไทยพันธุ์ซีลอนใบใหญ่ใบหนาครับ แล้วก็ฝักยาวฝักใหญ่ การเตรียมหลุมก็บ่ยากครับบ่ต้องขุดลึก ขุดแค่ฝังเบ้านี่ครับ แล้วก็รองก้นหลุม มีขี้งัวรองก้นหลุมจักหน่อยแล้วครับ แล้วก็ฝังไว้ข้างต้นบักม่วงเลยครับ ผมปลูกใต้ต้นบักม่วง ได้ผลดีครับกำลังเกาะกำลังเลื้อยขึ้นครับกำลังแตกยอด นี่ก็ปลูกทุเรียนแบบไอ้พริกไทยครับพริกไทยแบบง่ายๆครับบ่ต้องลงทุนกับเสาให้มันยากครับ เขาจะเกาะเลื้อยขึ้นตามต้นไม้นี่เลยครับ ส่วนปลูกแล้วก็ใส่ฝุ่นนะครับนี่อันนี้เป็นปุ๋ยเป็นเป็นปุ๋ยขี้หนูครับเพราะขี้หนูกับบ้านมันหลาย ก็ใส่ขี้หนูแหน่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีแหน่ครับสิบห้ามื้อใส่แต่ว่าฝุ่นนี่ใส่เรื่อยครับเจ็ดมื้อไอ้ฝุ่นขี้หนูเนี่ยครับเอาขี้หนูใส่ก็งามดีครับ ก็ถือว่าดูใบครับดูใบใหญ่ใบหนาครับการเจริญเติบโตเร็วอยู่ครับ ลองบังคับใครอยากปลูกไว้กินพริกไทยครับ ใส่ผัดกบผัดหนู ปลูกง่ายครับมันเป็นพืชตระกูลไม้เลื้อย มันก็จะเลื้อยเกาะขึ้นเรื่อย ต่อเวลาเราจะขยายพันธุ์มันก็คือต้องตอนเอาไหลมันนี่ครับ มันจะมีไหลออกมา ตรงไหลมันจะมีรากแล้วก็เราเอาเราต้มตอนมาตอนเอาเลยครับ ตอนขยายพันธุ์เอา เราบ่จำเป็นต้องซื้อมาหลายต้นครับ อีกบ่โดนเดี๋ยวไหลมันก็ออก แล้วก็ตอนตอนง่ายครับพวกนี้ เพราะว่าไหลปุ๊บมันจะออกมามีมีรากครับ สังเกตราก รากเขาจะเกาะตามต้นไม้ขึ้นไปเลย จะปลูกไว้ ไว้กินครับบ่ต้องไปซื้อครับอันนี้ อีกบ่อีกบ่โดนก็น่าจะออก ฝักครับ ลองปลูกเบิ่งครับวิธีนี้บ่ต้องใช้หลักครับ ปลูกแนบกับต้นไม้เลย พอดีเอาต้นไม้เป็นร่มเงาพอดีครับ เพราะว่าพริกไทยมันจะบ่ค่อยมักแสงหลายครับ มันสิ ลองปลูกเบิ่งครับสำหรับผู้ใดปลูกพริกไทยครับ สูตรนี้ ดีครับ บ่ต้องเปลืองบ่ต้องใช้ทุนหลาย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลก์กดแชร์นำด้วยครับ